ขอคารวะ สิงห์บลูงัดฟอร์มโหดกระโดดหักหอไอเฟล เดมเบเล่ ฮาคิมมี่ วิตินยา เจาเนเวส ฟาเบียนลุย เมนเดส เดซิเล่ดูเอ แนวรุกที่อันตรายที่สุดในฤดูกาลนี้เหรอ กองกลางที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้เหรอ ทีมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้เหรอ เมื่อพวกเขาทั้งหมดได้เจอกับมอยเซส ไกเซโด และผลงานก็ออกมาอย่างที่เห็นครับ เขาไม่ปล่อยให้นักเตะที่ดีที่สุดในโลก และว่าที่บัลลงดอร์ทำอะไรได้เลย เขาไม่ปล่อยให้แผงกลางที่ดีที่สุดในโลกขับเคลื่อนเกมในแดนกลางได้เลย เขาไม่ปล่อยให้แบ็คที่ดีที่สุดในโลกทำอะไรได้เลยเช่นกัน มอยเซส ไกเซโด ได้รับคำชมไม่ขาดสายจากแฟนๆสิงโตน้ำเงินครามเชลซี นี่คือกองกลางระดับโลกของสโมสรเชลซี ที่ในเวลานี้ทำให้ใครหลายๆ คนที่มองว่าเชลซีเป็นรองต้องหันมามองใหม่ ผลงานการคว้าแชมป์สโมสรโลกมาได้จากทีมที่ขึ้นชื่อว่าเวลานี้ไม่มีใครเทียบเคียงได้อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงต้องยอมรับว่าเชลซีทำการบ้านมาดีมากครับ ดีจนทำให้คู่ต่อสู้อย่างปารีสแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยใน 90 นาที ก็นั่นแหละครับ นี่คือเชลซี ผู้หักปากกาเซียนมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่พวกเขาทำได้ ขอคารวะสิงห์บลูจากใจจริง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ